ตามรอยพระปาฏิหาริย์บทสคริปต์โดยอินทวีนามแฝง เล่าเรื่องโดยอินทวีนามแฝงและอิทธิพลบำรุงกุล บันทึกภาพและเสียงโดยคณัชชนบำรุงกุล ห้องบันทึกเสียงคณัชชน Sound and Organize ตอนที่สามสิบแปด อย่าหวั่นกลัว เมื่อคิดทำดี
สิบนิ้วขอประนดน้อมยอมถวายชีวี มอบเป็นราชพลี แด่องค์สมเด็จพระนเรศวรเหล่าชาวไทยทั้งมวลควรสำนึกสักการถึงพระราชปณิธานจอมราชันองค์พระนเรศวร
อันอังคารสังขารของกูนี้ บัดนี้ผ่านสี่ร้อยปีหามีไหม ถึงกายกูตัวกูจะจากไป วิญญาณใสยังอยู่คู่แผ่นดินก็แผ่นดินผืนนี้หรือมิใช่ ที่กูสู้กู้ไว้ให้ลูกหลานบัดนี้เลนล้นอยู่สุขมานานถึงปราดปราดยานอยู่คู่พวกเมือง
กูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระ นำคนไทยสู่ชัยชนะมิรู้สิ้น ถึงตัวตายรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินปณิธานนี้มิเลือนถึงสิ้นปราณ
แผ่นดิน ผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ แม้นผู้ใดคิดร้ายต้องตายสิ้น เหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดิน ยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนานกรุงศรีเคยคลุกคลีด้วยสีเลือดแผ่นดินเคยลุกเดือดเลือดโลมไหล แต่ไทยต้องคงน้ำความเป็นไทย ถึงไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เอง แผ่นดิน ผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ แม้นผู้ใดคิดร้ายต้องตายสิ้น เหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดิน ยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนานกรุงศรีเคยคลุกคลีด้วยสีเลือดแผ่นดินเคยลุกเดือดเลือดโลมไหล แต่ไทยต้องคงน้ำความเป็นไทย ถึงไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เอง
แม้วันเวลาจะผ่านพ้น ขอให้ทุกคนจงจำไว้ ถึงพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ดำ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระผู้ทรงประกาศ กอบกู้เอกราชชาติไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ฟังเพลง สี่ร้อย ปีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกครั้งนะคะ จะได้ย้ำเตือนพวกเราว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงต่อสู้เพื่อปกป้องคุ้มครองชาติและราษฎร ด้วยดวงพระวิญญาณของพระองค์ตรงตามพระราชปณิธานที่ว่า ไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เองแต่บัดนี้มีมนุษย์อีกหลายนายหลายนางหลายนางสาวพร้อมจะทำงานถวาย พร้อมจะรับโทรจิตพร้อมจะให้วิญญาณทหารมาแฝงร่างเพื่อนำพาร่างไปทำความดี เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อราษฎรส่วนใหญ่ บัดนี้ยุคถิ่นกาขาวจบสิ้นผ่านมาสู่ยุคชาวศรีวิไลคนทั่วไปจึงได้ใช้เครื่องอุปกรณ์ที่ทันสมัยมือถือถูกนำมาใช้ได้มากมายถ่ายรูปไลน์แชร์พูดคุยและอะไรๆอีกมากความลับในยุคถิ่นกาขาวจึงแพร่กระจายความลับที่ถูกเปิดเผยนี่เองที่เป็นสาเหตุใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงเมื่อจริงเป็นเท็จผู้รับรู้ความจริงตระหนักว่าตนถูกหลอกมาตลอดย่อมปรารถนาการเปลี่ยนแปลง องค์ประกอบรอบด้านทำให้มีการเปลี่ยนแปลง ผู้มีอำนาจกลุ่มเดิม ก็พร้อมจะฉกฉวยการเปลี่ยนแปลงมาใช้ประโยชน์พร้อมจะเปลี่ยนนามของผู้นำประเทศแต่ยังหวังว่าพวกตน จะได้กุมอำนาจตนและพรรคพวกยังคงได้ประโยชน์เป็นเช่นนี้ประเทศเราจะเป็นเช่นใดล่ะพวกท่านลองตรองดูคนส่วนใหญ่จะยากจนเช่นเดิมประเทศเราจะตกอยู่ใต้อำนาจการทหารของชาติอื่นการเศรษฐกิจของชาติอื่นก็มาครอบคลุมเศรษฐกิจของเราเหมือนเดิมท่านยอมหรือเมื่อสุดปัญญาที่มนุษย์จะแก้ไขได้ก็ต้องอาศัยพระบารมีขององค์เทพเราย่อมเชื่อว่ามีคณะเทพที่ดูแลมวลมนุษยโลกอยู่ตลอดเวลาคณะเทพต้องอาศัยการทำงานขององค์กรใหญ่ในโลกให้องค์กรใหญ่ลงโทษคนชั่วหรือคนเลวนั่นคือองค์กรของศาลโลกบุคคลและทหารของศาลโลกจะมี องค์เทพแฝงร่างหรือส่งพระพลังมาทำงาน เทพมีแต่พลังทิพย์หยิบจับอะไรไม่ได้ จะใช้พลังทิพย์เคลื่อนย้ายวัตถุ ก็เสียพลังมากมาย เชื่องช้าไม่ทันการ ดีที่สุดคือ หาร่างที่เคยผูกพัน หรือเกี่ยวพันกับองค์เทพมาทำงาน งานที่เกิดจึงจะทันต่อเหตุการณ์ เวลานี้มีข่าวลวงข่าวหลอกตลอดเวลา บางคนปิดซ่อนตัวตน เพราะทำความผิด เกรงถูกเขาจับ แต่ใช้กลยุทธ์หาตัวปลอมมาแสดงตนแทน ยุคชาวศิวิไล การผ่าตัดดัดแปลงหน้าตา ทำหน้าตาให้เหมือนใครเขาก็สามารถทำได้สะดวก การใช้หน้ากากยางก็มีมานาน ดังที่เราเคยดูจากภาพยนตร์ต่างชาติ การใช้หุ่นยนต์ที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกับคนจริงก็ถูกสร้างได้ นี่คือเหตุผลที่ผู้เล่าเฝ้ากราบทูลถามว่า ลูกเจี๊ยบยังอยู่หรือไปแล้ว ผู้เล่าได้คำตอบแต่มิอาจเล่าให้พวกท่านฟังได้ เพราะจะทำให้การปฏิบัติการของพวกเราบิดผันไปได้ ผู้เล่าทราบว่ามีใครอธิษฐานจิตยกอายุให้ลูกเจี๊ยบ แต่อายุของลูกเจี๊ยบจะไม่ได้ตามที่ผู้ให้ปรารถนาจะให้ดอกนะ ลูกเจี๊ยบจะอยู่ได้นานหรือแป๊บเดียว ก็ขึ้นอยู่กับการรักษาสัจวาจา ที่ลูกเจี๊ยบกล่าวไว้ในปี สองห้าหกสอง หากผิดสัจจะคิดจะใช้ช่องโหว่มาพลิกแพลงคำพูด ลูกเจี๊ยบก็อาจจะมีผู้ร่วมเดินทางไปในโลกใบใหม่ ผู้เล่าจะกล่าวถึงการเวียนว่ายตายเกิดและกฎแห่งกรรม บุญคุณและความแค้นนี่แหละ ที่ทำให้กรรมดำเนินไป ทำให้ตายแล้วต้องได้เกิด ทั้งสองฝ่ายจะได้เกิดใหม่ในช่วงสมัยเดียวกัน ทวงกรรมได้ง่ายที่สุด คือการเป็นญาติโกโหติกา หรือวงศาคณาญาติ ปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็อาจทวงกรรมลูกหลาน หรืออาจถูกลูกหลานมาทวงกรรม สามีภรรยาอาจทวงกรรมกัน พ่อแม่ลูกหลานก็ทวงกรรมกันได้โดยง่าย ทุกสุขในครอบครัวเกิดจากการทวงกรรมกัน ผู้ทวงกรรมคือผู้ได้รับ ผู้ได้รับเข้ามาทวงกรรมผู้ให้ การอบรมดูแลลูกหลานของปู่ย่าตายายพ่อแม่ อาจบอกเราได้ว่า เขากำลังทวงกรรมลูกหลานหรือไม่ บางคนมีอำนาจร่ำรวย สอนลูกหลานผิดๆ สอนให้ใช้อำนาจให้ใช้เงิน สอนให้เป็นผู้รับ ไม่เคยสอนให้ลูกหลานมีน้ำใจ ไม่เคยสอนให้ลูกหลานรู้จักให้คนอื่นบ้าง สิ่งที่ตามมาก็คือ ลูกหลานทำตามอำเภอใจ ลูกหลานใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ลูกหลานติดการพนัน ลูกหลานติดยาเสพติดเป็นต้น คนไทยยุคถิ่นกาขาวมีบุพการีแบบนี้ ปรากฏให้เห็นเป็นจำนวนมาก เด็กๆจึงรับกรรม กลายเป็นเด็กเห็นแก่ตัว ติดการพนัน ติดยาเสพติด แล้วก็จากไปก่อนวัยอันควร พวกเขา เราบุพการีและลูกหลาน ต่างตามมาทวงกรรมและชดใช้กรรมกัน ลูกเจี๊ยบก็ไม่ต่างจากคนยุคถิ่นกาขาวอื่นๆที่มีบุพการีประเภทนี้ ลูกเจี๊ยบมีวงศาคณาญาติที่เคยสร้างกรรมไม่ดีต่อกันมา เขาจึงตามมาชิดใกล้ ตามมาเป็นญาติโกโหติกา ตามมาสร้างเรื่องเลวร้าย ตามมาสอนให้ทำเรื่องผิดๆ ตามมาใส่ใครว่าทำชั่ว ตามมาเอาเปรียบ เรื่องทั้งหมดเป็นการทวงกรรมที่ติดค้างกันมาหลายภพหลายชาติ พวกเขาจึงรุมกันมาทวงกรรมลูกเจี๊ยบ เป็นเรื่องจริงที่ทุกคนต้องจากโลกไปเพื่อเกิดใหม่ในภพหน้า ลูกเจี๊ยบจงทำใจอโหสิกรรมให้พวกเขาจะได้ตัดกรรมต่อกัน ภพใหม่เขาจะได้มาพบเจอลูกเจี๊ยบ ไม่มารู้จักคบค้าสมาคมกับลูกเจี๊ยบ เขาจะไม่ได้เป็นญาติโกโหติกากับลูกเจี๊ยบ เขาจะไม่ได้มาเป็นภรรยาสามีหรือลูกหลานของลูกเจี๊ยบ เขาจะไม่ได้มาร่วมงานกับลูกเจี๊ยบ จงทำใจเยี่ยงนี้ ลูกเจี๊ยบจึงจะมีโอกาสได้พบ ได้เป็นวงศาคณาญาติกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระชายามณีจันทร์อีกในภพหน้า ลูกเจี๊ยบจะได้พบและร่วมงานกับพระแม่จามเทวีในชาติใหม่ คำเตือนนี้จงไตร่ตรองและจงทำเถอะนะ จะช่วยให้ได้ขึ้นและไม่ลงสู่ที่ต่ำ พวกเราทุกคนก็เช่นกัน ที่เกิดในยุคถิ่นกาขาวก็มาเพราะกรรม แต่บางคนได้ดีสุขสบายก็เพราะมีกรรมดี บางคนตกทุกข์ได้ยาก ก็เพราะมีกรรมไม่ดีที่ทำมาหลายภพชาติ บางคนตาย เพราะมาม็อบ พวกเขาถูกหลอกให้รักให้เคารพ คนบางคน คนบางกลุ่ม ทำให้พวกเขามาตาย เพราะคิดว่ามาเพื่อช่วยคนที่เขารักให้ได้อำนาจหรือให้คงอยู่ในอำนาจ บางคนตายแล้วก็มาตายอีก ตายในม็อบครั้งใหม่อีก บางคนตายเพราะเป็นประชาชนนิสิตนักศึกษาที่มาม็อบ ต่อมาก็มาตายในขณะที่เป็นทหารและตำรวจที่มาปราบม็อบ ลองย้อนดูอดีต ทหารตำรวจของเราตายเพราะถูกหลอกว่ากำลังไปปราบคอมมิวนิสต์ ทหารตำรวจตายเพราะไปปราบยาเสพติดจำนวนมากเท่าใดพวกเราไม่รู้ จงยอมรับความจริงเถิดว่า กรรมนำพวกเรามา และกรรมก็จะพาพวกเราไป เมื่อรู้ว่าเคยถูกหลอกก็จงถอยออกมา แล้วไตร่ตรอง อะไรคือจริง อะไรคือเท็จ อะไรคือดี อะไรคือเลว คนบางคนแสร้งทำดีมีเมตตา แต่ดูดวงตาของเขาสิ ดูให้ดี ดวงตาคือหน้าต่างของดวงใจ ดีเลวจะปรากฏที่ในตาของเขา ปากแซงกล่าววาจาได้ไพเราะ หัวเราะหน้าตายิ้มแย้ม แต่ใจของเขาล่ะ แท้จริงคืออะไร ใจจริงจะปรากฏทางดวงตา บางคนไม่กล้าสบตาของเราขณะพูดกับเรา เพราะสิ่งที่เขาคิดไม่ตรงกับคำพูด พูดกับใครจงมองตาเขา เพื่อแสดงความจริงใจของเรา ใครพูดกับเรา แล้วจ้องตาเราก็พอจะเชื่อได้แต่ก็ต้องตามพิสูจน์เพราะบางคนเขาเก่งนะเขาสามารถใช้ดวงตาหลอกลวงเราได้ เขามองเราบอกรักเรา แต่ภาพที่ปรากฏในห้วงคำนึงของเขา อาจเป็นหญิงหรือชายที่เป็นเจ้าของหัวใจแท้จริงของเขาคำว่าดวงตาคือหน้าต่างของดวงใจ จึงไม่จริงเสมอไป ผู้เล่าพูดเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องกฎแห่งกรรม ก็เพื่อเตือนท่านว่าเวลาของเราแต่ละคนมีไม่มากแล้วจงเลือกทำสิ่งที่ดีมีผลดีต่อคนส่วนใหญ่ ทำให้คนส่วนใหญ่มีความสุขเถอะนะ อย่าทำเพราะรักคนเพียงบางคนคนเพียงบางกลุ่มเพราะคนบางคนคนบางกลุ่ม เคยให้สิ่งต่างๆแก่เราเราจึงรักเขาเคารพเขาและปรารถนาจะกตัญญูต่อเขาต่อไปผู้เล่าจะตอบความคิดของคนบางคนมีบางคนคิดว่าผู้เล่าใช้ชีวิตอย่างไร้ประโยชน์ควรใช้ความรู้สอนหนังสือไม่ควรลาออกตั้งแต่อายุใกล้ห้าสิบปีแล้วเดินทางไปโน่นมานี่เขามองว่าใช้ชีวิตอย่างไร้ประโยชน์นี่เองจึงยากจนเงินทองแทนที่จะไปสอนในมหาวิทยาลัยเอกชนกลับลอยไปลอยมาแม้จะมีคนมาตามให้ไปสอนหนังสือในมหาวิทยาลัยเอกชนผู้เล่าก็ไม่ไป เรื่องนี้ใครจะคิดเช่นไรก็เป็นสิทธิ์ของคนที่จะคิดผู้จะตัดสินผู้เล่าว่าอยู่แบบไร้ประโยชน์หรือไม่ ก็มีเพียงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และลูกเจี๊ยบเท่านั้นเพราะทั้งสองท่านคือต้นเหตุที่ทำให้ผู้เล่าเต็มใจลาออกจากราชการ เพื่อไปช่วยลูกเจี๊ยบให้ปลอดภัยและรอดชีวิตเวลาเดียวกันก็ตามช่วยชีวิตคนบางคนที่พ่อองค์ดำมีรับสั่งให้ช่วย ช่วยแล้วผู้เล่าก็ไม่ได้สนใจ ที่จะไปวุ่นวายในชีวิตของเขา ปล่อยให้เขาดำเนินชีวิตไปตามกรรมดีและกรรมไม่ดีของเขาเองถ้าท่านรู้ว่าลูกเจี๊ยบคือใคร เมื่อการเปลี่ยนแปลงเป็นไปด้วยดีไม่มีการฆ่ากันตายท่านจะเข้าใจเองว่าเหตุใดผู้เล่า จึงทอดทิ้งพ่อแม่ญาติพี่น้องให้พวกเขาดำเนินชีวิตไปตามวิถีทางและความสามารถของพวกเขา แล้วผู้เราก็ออกเดินทางไปในที่ต่างๆญาติพี่น้องของผู้เราเขาจะรวยหรือจนสุขหรือทุกข์ เป็นการเลือกของเขาเองไม่เกี่ยวกับผู้เรา ญาติโกโหติกานั้นเขาจะมีน้ำใจกับผู้เราหรือจะแรงน้ำใจก็เป็นการเลือกทำของพวกเขา ผู้เราไม่ได้ใส่ใจใครทำใครก็ได้ผู้เราปล่อยให้ทุกคนทำตามจิตของแต่ละคนเพราะองค์ดำมักรับสั่งเสมอๆว่ากำลังดูใจ ผู้เราทราบว่าผลจากการดูใจพระองค์จะทรงทำเช่นใด แต่ไม่ใช่เรื่องที่ผู้เราจะต้องพูด ผู้เราเป็นคนเช่นนี้คือเป็นคนราศีพิจิกแท้ไม่ชอบออกสังคมไม่จำเป็นไม่ไปไหนๆชอบอยู่ตามลำพังอ่านหนังสือ ดูภาพยนตร์ปัจจุบันก็ดู YouTube หาความรู้เตรียมเก็บไว้เป็นสัญญาเดิมเพื่อนำไปใช้ในภพหน้า ผู้เล่าถูกคณะเทพสร้างสถานการณ์เพื่อเลือกว่าสมควรจะเลือกให้ผู้เล่าไปช่วยลูกเจี๊ยบหรือไม่ เมื่อผู้เล่าถูกเลือกให้ช่วยชีวิตลูกเจี๊ยบ ผู้เล่าก็ต้องแบกรับกรรมของลูกเจี๊ยบด้วย เมื่อสำนักพิมพ์ต้นอ้อล้มละลาย ผู้เล่ารู้ว่า นี่คือการแบกรับกรรมแหล่งเงินสุดท้ายของผู้เล่าสูญสิ้นไปแล้ว ผู้เล่าเคยคิดจะเขียนหนังสืออีก ก็จำเป็นต้องยุติ เพราะการเขียนหนังสือมิใช่ภารกิจของผู้เล่าแล้ว ผู้เล่าไม่ได้คิดไปรบกวนพวกท่าน พวกท่านก็จงดีใจ และอย่าได้เข้ามาก้าวก่ายในการตัดสินใจของผู้เล่า เมื่อช่วยลูกเจี๊ยบแล้ว ลูกเจี๊ยบจะตอบแทนหรือไม่เป็นเรื่องของลูกเจี๊ยบ ไม่ใช่เรื่องของท่าน และไม่ใช่เรื่องของผู้เล่า ผู้เราคิดเสมอ ในเมื่อเราติดค้างบุญคุณลูกเจี๊ยบมา เราก็ต้องติดตามชดใช้ ลูกเจี๊ยบเคยให้ชีวิตที่ดีแก่ผู้เล่า ผู้เล่าก็ต้องให้ชีวิตที่ดีตอบแทน นี่เป็นการตอบแทนบุญคุณข้ามภพข้ามชาติ จงเป็นคนรู้จักให้ อย่าคิดแต่จะได้ถ่ายเดียว จำไว้นะ ความสุขของคนบางคนไม่ได้เกิดจากการมีทรัพย์สินเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจ แต่เกิดจากรู้จักพอ รู้จักพอทั้งการกระทำและจิตใจ มิใช่พอแต่เพียงปาก แต่ในความเป็นจริงไขว่คว้าและสะสมไว้มากมาย พวกเราที่เกิดทันยุคถิ่นกาขาว และได้อยู่ถึงยุคชาวศิวิไลจึงได้พบความจริงว่าพวกเราถูกสร้างทัศนคติให้คิดว่าทำบุญควรทำกับพระ ควรสร้างวัด โบสถ์วิหาร พระพุทธรูป วัตถุมงคล แต่พวกเราไม่ได้ถูกสอนให้ใส่ใจเรื่องของโรงเรียน และโรงพยาบาล เมืองเรามีวัดมากมาย แต่ขาดแคลนโรงพยาบาลที่ดีพร้อม ทักอุปกรณ์ และคนที่มีใจเปี่ยมกรุณา แพทย์พยาบาลมุ่งความร่ำรวยจากคลินิก และโรงพยาบาลเอกชน มากกว่าจะดูแลคนไข้ที่มายังโรงพยาบาลของรัฐ เราขาดโรงเรียนที่ดีพร้อมทั้งอุปกรณ์และผู้สอนที่เปี่ยมเมตตาและเปี่ยมความรู้ เพราะทัศนคติแปรเปลี่ยนไปจากสมัยโบราณ คนส่วนใหญ่ในสมัยนี้จึงเห็นแก่ตัว แสวงหาอำนาจ แสวงหายศศักดิ์ แสวงหาความร่ำรวย เพื่อทำให้ร่ำรวยขึ้น มีอำนาจมากขึ้น คนที่มีใจกรุณาอย่างแท้จริงมีน้อยลง ที่มีก็มักเป็นไปเพื่อสร้างภาพ เพื่อหลอกให้คนอื่นเชื่อว่าตนเองเปี่ยมเมตตา ตนเองเปี่ยมความดี สมควรแก่การเคารพนบไหว้ เขาไม่ได้ใส่ใจคนที่ลำบากที่มีมากมายในแผ่นดินทองของเรา แผ่นดินไทยมีคนที่ลำบากเพราะขาดโอกาส ขาดพรรคพวก พวกเราควรเปลี่ยนแนวคิดและทัศนคติใหม่ ควรสนใจคนมากกว่าวัตถุ สนใจเรื่องจิตใจ มากกว่าหลงไหลเรื่องวัตถุ ควรพิจารณาถึงคนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้อิโนอิเนแต่เพราะไร้อำนาจไร้ยศถาบรรดาศักดิ์ไร้ทรัพย์สินจึงถูกเบียดบังถูกกลั่นแกล้งถูกทับถมถูกคดโกงคนเหล่านี้จนแล้วจนอีกไม่มีโอกาสร่ำรวยสักทีคนเหล่านี้เราควรมองควรจับจ้องหาทางช่วยพวกเขาได้พบความสุขบ้างพวกเราอย่าหวั่นกลัวภัยอันตรายอันเกิดจากการคิดทำดีและลงมือทำดีหากทำดีมีผลต่อคนส่วนใหญ่ทำให้คนส่วนใหญ่เป็นสุขก็จงทำเถิดนะปวงเทพจะทรงคุ้มครองอย่างแน่นอนพ่อองค์ดำไม่ทรงทอดทิ้งพวกท่านแน่เพราะพวกท่านได้เข้าร่วมในพระราชปณิธานการปกป้องคุ้มครองชาติแผ่นดินและราษฎรของพระองค์แล้วผู้เราขอจบตอนที่สามสิบแปดอย่าหวั่นกลัวเมื่อคิดทำดีตอนที่สามสิบเก้าจะมาเมื่อใดขอตอบว่าจะมาเมื่อมีคนตั้งจิตกราบทูลถามพ่อองค์ดำจะมีคำตอบผู้เล่าก็จะนำบางเรื่องมาเล่าให้ฟัง บางเรื่องเท่านั้นก่อนจากกันในวันนี้ผู้เล่าอยากให้พวกเราได้ฟังเพลงสองแควคอยเธอขับร้องโดยคุณฤทธิพล บำรุงกุลวันนี้สวัสดีค่ะ
น่านน้ำยามเพ็ญสวยเด่นงามตา สุขใจหนักหนา เมื่อมาเมืองพิษณุโลก นั่งริมน้ำนานสายลมโชยโบกดับความทุกโศกในหัวใจ น่านน้ำราตรีเมื่อไม่มีเธอ ฉันคงพร่ำเพ้อรอเธอมาชิดเคียงใกล้ ชี้ชวนชมนานชมแสงจันทร์อำไพโอ้เธออยู่ไหน ในคืนวันนี้ สายน้ำน่านไหลไป ไม่คืนกลับหลังแต่ฉันนั้นยังรอเธอที่นี่ เมืองสองแควแสนเศร้าเงียบเหงาหรือดีช้ำใจเหลือที่เมื่อไม่มีเธอ แววเสียงลมครวญหวนให้ใจหวังเสียงลมแผ่วพรางฟังคล้ายเสียงของเธอ นั่งริมน้ำนานน้ำตาไหลเอ่อเฝ้ารอคอยเธอที่เมืองสองแคว สายน้ำนานไหลไปไม่คืนกลับหลังแต่ฉันนั้นยังรอเธอที่นี่ เมืองสองแควแสนเศร้าเงียบเหงาหรือดี ช้ำใจเหลือที่เมื่อไม่มีเธอ แววเสียงลมครวญหวนให้ใจหวังเสียงลมแผ่วครางฟังคล้ายเสียงของเธอ นั่งริมน้ำนานน้ำตาไหลเอ่อเฝ้ารอคอยเธอ ที่เมืองสองแคว